บัดนี้ วันลาม ดีใจหลายสายแน่นปันท่านพ่อกำนันเอ้ยเพิ่นได้มาร่วมนะ ร่วมทำบุญในครั้งนี้ก็ดีแท้ขอบพระคุณ เป็นจังบุญโอ้ยของเจ้าภาพมีผู้ใหญ่มาในงาน ในสถานลานบุญได้อุ่นใจเนาะเหลือให้เอวลำ บายปัจจัยมาน้อมโมทนาท่านสองป่าสองยังก็ให้ได้ตามใจเจ้าพ่อกำนัน ประชาชนถูกสำสันในเขตที่ตำบล มีแต่คนสรรเสริญว่าดีนั้นพอใช้นะกาคะแนนลงให้พ่อผู้ใหญ่ทั้งหลายไม่ไว้ได้เบอร์หนึ่ง ละพึงพอใจทุกกลุ่มก่อนละห้อมทอน ได้ดังใจ คุณคมดีที่ก่อไว้เป็นพ่อผู้ใหญ่มาหลายปีทำความดีความงามเต็งตามสถานที่นะมีเมตตาอารีสร้างความดีเพื่อชาวบ้านกรรมการทุกหมู่ และถึงเป็นผู้ฉลาดโปรเสริมตั้งพัฒนา พวกพ่อลุงแม่ป้ากะนาซื่นตาบานด้วยผลงานดีพอจึงยกย่อเย่งไว้ เป็นกำนันท่านสมัยใจดีมีความรู้ปูแป้งเย่งซอง หีด12เพิ่นกะตั้งระวังไว้บ่ให้ไหล สาธุเด้อปุงเทวาเทพไทย ได้ส่องโสสาธุการบุญสมพันธ์ในเฮืองสูงหุงสวัยอย่าตกไต ไปทั้งใดก็ให้คนน้อมสาธุการไปตลอด ทุกกำมอดและโศกเศร้าตัวเจ้ายาสมี เป็นเศรษฐีมีเงินล้านสุขสำราญตลอดชาติด้วยอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์พระเจ้าให้เน่ายัง อารักขา ลาพัญญาและลูกเต้าพร้อมมูนอลานินหายจากโลกค้าขอกำยานำตอง ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลเข้าเต็มเฮือนสารเมื่อละล้านสั่งพลังบุญนั้นส่วนนี้ให้น้ำชี ทรงสนอง ชาติมาก็ให้ได้ไปนอห้องสวรรค์ของเทวโลกให้มีชัยมีโชคคือคำเว้าผู้ขา ที่จะตานอ่านกราบโค ด โอ้ ย นั่นนะ โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ย นอนเด้อ